บางทีเราของพวกนี้ เราตอนแรกถ้าเกิดมัน เราไม่โดนกับตัวไม่มีใครเชื่อ
ไม่ใช่ไปบอกใครคนก็ไม่เชื่อ
ไปบอกใครคนอื่นก็ไม่เชื่อ จริงๆก่อนผมพูดดิมันคือไปบอกใครคนอื่นก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องโดนกับตัวไงถ้าโดนกับตัวจะรู้ไง
แต่มันไม่มีอาการอะไรเลยนะ
ใช่แต่เวลามาเจอกับผมมันต้องมีอาการนะเพราะมันกลัวข้างในคือข้างในมันกลัวไงแต่คือหลวงพี่อะบวชแล้วมันก็คือใช้ธรรมะข่มได้ไง
ใช่ อืม
ข่มแต่มันไม่หาย
ใช่ไม่หาย
ยังไงก็ไม่หายเพราะว่าสายบุญกับสายปราบไงที่ผมบอกว่าบุญกับปราบนะ
อืม
พวกเนี้ยอย่างบุญก็คือประคองแต่สายปราบคือปราบออกไปเลย
อืม
ของผมมันเป็นสายปราบ
ทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรตอนเป็นโยมไม่ประสบความสำเร็จเลย
ใช่ไหมหลวงพี่บวชมากี่พรรษาแล้วนะ
พรรษานี้พรรษาสี่
4แล้วใช่ไหม
เพิ่งมารู้ครั้งนี้นะตอนครั้งที่แล้วบวชนะปวดตัวไปหมดเลยผมผ้าเหลืองปวดบ่าปวดเอวปวดจนอยู่ไม่ได้ต้องสึกอ่ะ
ก็
แสดงว่ามันอยู่กับหลวงพี่มา20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีไม่รู้ว่าหลวงไม่ใครทำหลวงพี่ไม่รู้
ไม่รู้เลยน่าจะข้างบ้านนะมั้ง
ก็ไม่รู้จะทำแต่ไม่เป็นไรหรอกมันหาผมละคือมันอยู่นานเนี่ยมันก็ต้อง นะ เผา
คือเจอคลิปอาจารย์น่ะ3 เดือนที่แล้ว ก็นั่งดูคลิปใครวะเนี่ย ด่า
ด่
แล้วก็ทิ้งไปเดือนหนึ่งเลยนะไม่ดูเลย
าทิ้ง
แล้วก็ มาดูอีก แล้วคราวนี้ดูติดต่อกันเป็นเดือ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 นจนวันนั้นน่ะ ตั้งใจ ยังไงก็ต้องโทรมันกลัวมันไม่กล้าให้โทร จะโทรแล้วอีกเป็นเดือนนะตัดสินใจผิดถูกผิดถูกผิดถูกอีกเป็นเดือนน่ะ วันนั้นตัดสินใจยกหู อาจารย์รับก็รับไม่รับก็ ช่างแม่งละกูไม่สนใจกูกดเลย ก็อาจารย์ดุอ่ะใครจะกล้าโทรหลวงพี่ยังไม่กล้าโทรเลย
ดูไหม ดูไหม ตายแล้วขนาดพระยังไม่กล้าโทรกูดูผมดูขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆไม่กล้าโทรจนต้องรวบรวมสมาธิเอาว่าตายก็ตายวะกูโทร
โอ้ตายแล้วดูขนาดพระยังกลัว
คือโทรแล้วไม่รับสายเราก็เกรงใจ แล้วก็อธิษฐานปู่เวทก่อน ถ้าลูกมีบุญให้หาย ลูกไม่กลัวแล้ว กดโทรเลย ติดเลย
ติดเลย โอ้โห
อาจารย์ก็รับเลย ต้องอธิษฐานก่อน
โอ้โหไม่งั้นไม่กล้าเลยนะ
ไม่กล้า
พระยังกลัว แน่นอน ผมบอกว่าไม่ใช่หน้ามานะนี่คือของจริงนะของจริงๆเลยนะครับอย่าไปว่าพระสงฆ์นะบอกให้ปราบ
แต่ เวลาภาวนาเวสสะพุทธะใช้ได้ดีเลยนะ
เวสสะพุทธะนะเวสสะพุทธะสี่พยางค์จำไว้คือสายปราบนะ
แล้วก็สักคทาวุธังนี่แรงแรงมากเลย
สักขทาวุธัง จำไว้นะสักขทาวุธังเนี่ย 4 8ตัวเนี้ยไม่ต้องอะไรมากสายปราบนะใช้ได้ดี
ใช่ จากปวดตัวนะอาทิ หายเลย แต่มันไม่หายขาด มันหลบไปอยู่ตรงไข่
อ๋อได้เลย
มันวิ่งตรงไข่
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็ต้องมาดูอาการอย่างนั้นหลวงพี่นะมีมาได้เลยโทรหาผมปั๊บหลวงพี่ปั๊บเดี๋ยวผมนัดมาเลยนะมันต้องวิ่งเอาให้มันทำให้หายผม20 ปีนะ หลวงพี่อ่ะเดี๋ยวคิวต่อไปเลยหลวงพี่
อันนี้
น้ำมนต์นะน้ำมนต์
ให้น้ำอาจารย์ อันนี้
อันนี้ให้หรือเอาไป
อันนี้เอามาถวาย แต่อันนี้
อันนี้เอาไปดื่มกินนะเอาไปที่อยู่ข้างในนะหลวงพี่นะ อ่ะให้ลูกศิษย์ถือ
เอาไปสองอันเลยไหมอาจารย์ อันนี้ด้วยไหม
เอาไปสองอันก็ได้เอาไปเลยเพราะน้ำจะได้กินเยอะๆ เอาให้ลูกศิษย์นะ
หลวงพี่เช่าคาถาอาจารย์
ได้อ๋อที่ว่ากี่เอาองค์ไหนมาผมจำไม่ได้ละบูชา
8 นิ้วอันหนึ่งแล้วก็คาถาวุธ2 เอ้ยคาถาวุธ2แล้วก็กุมาร1
8 นิ้วอันหนึ่ง ต่อ คาถาวุธ2ใช่ไหมอย่างนี้สององค์ใช่ไหมหลวงพี่นะใช่ไหม
คาถาวุธอันเล็ก 800
แบบนี้ 2อเล็ก 2โอเคแล้วก็8นิ้วเดี๋ยวหาน้าต่อยกัน
แล้วก็กุมาร
น้าต่อยขอคาถาวุธ8นิ้ว1อันพร้อมกล่องกำมะหยี่เอาอย่างนี้กล่องกำมะหยี่
กุมารด้วย
กุมารยักษ์ด้วยน้าต่อย
องค์เล็ก
องค์เล็กกุมารยักษ์องค์เล็กหนึ่ง เดี๋ยวดูแนวเปิดไอ้นี่หน่อย เป็นไงพวกเกียนด่ากูเยอะๆไว้ด่าไว้
มันด่าเป็นภาษาใต้เลย
มันคือสำเนียงมันออกทางใต้เย็ดแหมอย่างเงี้ยมันใช้เย็ดแหมแสดงว่าผีใต้อะเพราะปกติคนภาคกลางเขาไม่ด่าอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ผมก็มึงรอกูก่อนเนี่ย ผมจะเผามึงให้ดู ก็จะเอามีดฟาดก็มันดูไม่งามผมก็เลยต้องใช้ตัวเองเนี่ยนะเขาเรียกว่ากสิณเนี่ย ไฟเนี่ยละลายไปเลย นะละลายเลยเผาเลย
แต่รู้ตัวว่ามันด่า
ด่าแหละ กล่องก็ไปอยู่นู่นนะขอกล่องมาอีกอันหนึ่งกล่องแดงกล่องแดงอันหนึ่ง
นี่มันยังสั่นๆอยู่เลย
ไม่อะไร เดี๋ยวขับกินน้ำขับไปแล้วก็เดี๋ยวมาต้องมาใหม่นะต้องมาใหม่ นะหลวงพี่นะอันนี้กล่องเนี่ยรอกล่องเลยช้าไง จองใหม่นี่ได้กล่องแล้ว ผมมือสั่นเลย เพราะมัน20 กว่าปียังไงหลวงพี่ต้องมาดูว่ามันค้างอยู่ตรงจุดไหนหรือเปล่านิดๆหน่อยๆนะต้องมาแต่ถ้าเกิดภาวนาเวสสาพุสะอะไรต่างๆหรือใช้คาถานี้ไปปั๊บเนี่ยจี้ต่างๆเดี๋ยวก็หายนะ หลวงพี่ครับผม นะเอาไปช่วยลูกศิษย์ลูกหาได้นะเผื่อลูกศิษย์ลูกหาเขาเดือดร้อนมาปั๊บทำน้ำมนต์หรือไม่ก็เอาเนี้ยที่ผมทำเวสสาพุสะกับสักคาถาพุทธังเนี่ยเอาไปช่วยได้เลย
เอาคาถานี้จุ่มน้ำมนต์
ตีได้เลยหรือว่าอันนี้ก็ได้หรือว่าตีท้องที่ท้องได้แตะก็ร้องแล้ว นะหรือว่าหลวงพี่ทำตัวเองก็ได้จิ้มที่มันวิ่งตรงไหนก็จิ้มถ้าเกิดแบบจิ้มก็หายเวสสาพุสะกับสักคาถาพุทธังนะใช้ได้จริงๆ เป็นตัวแทนผมเลย ตัวแทนผมเลยนะ เผื่อว่าทีปั๊บจะลองใช้เพราะได้ไปแล้วได้รับกับมือผมแล้วผมบอกแล้วว่า ต้องดูแลนะ ปกปักรักษาแล้วก็ไปช่วยญาติโยมที่เขาเดือดร้อนจากภูตผีปีศาจได้นะหลวงพี่ครับผมครับผม
สาธุโมทนาบุญ
ครับผมได้เดี๋ยวฉันเพลก่อนนะฉันเพลก่อนนะฉันเพลเดี๋ยวเอาเชิญหลวงพี่ไปนั่งร่มๆหน่อย ประคองหลวงพี่ไปหน่อย
ของน้องก็โอน
โอเคนะหลวงพี่นะ ประคองหลวงพี่ไปหน่อย ฉันก่อนฉันข้าวนี้ไปปั๊บเนี่ยมันจะนิ่งขึ้นฉันน้ำอะไรต่างๆนะหลวง
พี่นี่อันนี้เดี๋ยวขามันยังสั่น
ขายังสั่นอยู่ใช่ไหมโอ้โหมันเพิ่งใหม่ๆขาสั่น เอาเก้าอี้เดี๋ยวค่อยประคองให้หลวงพี่ก่อนหลวงพี่ขาสั่นเลย
รถ
โอ้ยังหลวงพี่ยังสั่นอยู่นะ
นั่งก่อนก็ได้ครับนั่งก่อน
นั่งก่อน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 หลวงพี่นั่งก่อนโอ้ยังสั่นอยู่เลยเหรอ
มันไม่มีแรง
อ๋อรอก่อน กลับมาไม่มีแรงเลยอันนี้เอาให้ลูกศิษย์หลวงพี่ก่อน อันนี้นะเข้าใจเพราะว่ามัน20 ปี ไม่ไหวเลยใช่ไหม
ขามันไม่มีแรง
อ่ะเดี๋ยวผมลองอีกทีนึงนะแป๊บนึงนะหลวงพี่นะ แป๊บนึงว่ามันค้างอยู่ไหนนะแป๊บนึง แป๊บนึงหลวงพี่นะ เดี๋ยวลองข้างไหนข้างไหน
สองข้างมันอยู่ตรงช่วงเอ็น
เอ็นใช่ไหมโอเคโอเคเพราะมันโทษทีนะหลวงพี่นะหลับตานะหลวงพี่นะ หลับตานะ เวสะพุสะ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  เวสะพุสะเวสะพุสะ เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะเอาจับหลวงพี่เวสะอยู่ที่ขาแล้วค่อยๆจับเก้าอี้ค่อยๆเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะ เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะโอ้โหมันเอาค่อยๆนะหลวงพี่นะ เอาเวสะพุสะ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 หลุดไปเวสะพุสะเวสะพุสะนี่มันตึงไว้เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะตึงขาเวสะพุสะออกไปเวสะพุสะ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 หลุดไปเวสะพุสะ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 ออกไปเวสะพุสะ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  เวสะพุสะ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  เวสะพุสะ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  เวสะพุสะออกไปให้หมดออกไปให้หมดเวสะพุสะ เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะ เวสะพุสะออกไปให้หมดออกไปให้หมดเวสะพุสะเวสะพุสะตัดไปให้หมดเวสะพุสะเวสะพุสะนะออกมาให้หมดนะออกมาให้หมดออกมาให้หมดออกมาออกมาออกมาให้หมดเวสะพุสะเวสะพุสะนะที่ไปกินเนื้อกินเอ็นกินกระดูกต่างๆเวสะพุสะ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 ออกไปหมดนะเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะออกมาหมดเวสะพุสะ เวสะพุสะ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 สักขะทาวุธัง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  สักขะทาวุธัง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 ให้หลวงพี่นั่งกับพื้นเลยสักขะทาวุธังค่อยๆนะสักขะทาวุธังนะสักขะทาหลวงพี่นะค่อยๆนะเดี๋ยวผมแคะออกให้หมดเลย โดนมา20 กว่าปีอะโดน สักขะทาวุธังเดี๋ยวไม่งั้นเดินไม่ได้อีกสักขะทาวุธัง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 มาอีกข้างนี้แล้วโอ้ยไปเลยไปอันนี้คนจับไปสักขะทา สักขะทาวุธังสักขะออกมาเอาให้หมดเวสะภุสะเวสะภุสะอันนี้ภาคสองมาเจอกันนะภาคสองนะมา เวสะภุสะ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 เอามาสองข้างเวสะภุสะมึงเวสะภุสะเวสะภุสะตึงไว้เอาเวเอา
ไอ้สัตว์
ด่ากูมา
ไอ้เหี้ย
เอาด่ามาเวสะภุสะมาเอา
เจ็ดแม่ง
มึงอีห่ามึงลงตีนนี่ว่า
ไอ้เหี้ย
เผาแล้วลงตีนแอบเวสอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอา
สัตว์
ลงต้นแล้วมา
ไอ้เหี้ย
ออกไป
ไอ้สัตว์
ออกไป ออกไปมามึงกูมาคาถาวุเทวาจตุมหาราชิกานะ เวสะภุสะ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 มาด่ากูเยอะด่ามามึงกูฝากไว้ก่อนมึงไอ้ห่ามึงไอ้ผีปากจัดมึงกูว่ากูปากจัดแล้วนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอามึงด่ามึงเวสะภุสะเอาเวสมึงมาลองกูหน่อยมัน เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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 ออกไป เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะจับหลวงพี่นอนเลย ประคองให้นอนเวสะภุสะเวสะภุสะหลับเลยนะหลวงพี่นะเวสะภุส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 ะลงขาไล่จากหัวแม่งลงขาว่ะ20 ปีไงมันลงหนังลงกระดูกลงเนื้อลงเลือดเนี่ยเวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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 สะภุสะเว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 สะภุสะเอาเทียนมา4 เล่มเวสะภุสะ8 เล่มเลยเวสะภุสะ8 เล่มเวสะเวสะแบ่งข้างละ4เวสะภุสะเวสะภุสะมาเจอกันหน่อยเวสะภุสะหลบนะหลบหลบหลบ เวสะภุสะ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  เอาด่ากูเยอะ เย็ดแม่งอีก เอามาไอ้ผีปากจัด ไอ้เอาด่ากูนะเวสเดี๋ยวมึงเจอมึงเจอแน่มึงเจอแน่มึงเจอแน่ ไอ้ผีอันนี้ด่าผีนะไม่ได้ด่าพระนะเดี๋ยวหากูด่าพระอีก มา8 เล่มมาฝั่งละ2มามึง มา กูมือพองแน่ไว้มาอย่างเงี้ย
สัตว์ไอ้
เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะเวสะเวสะ ไป
โอ้
ไปจับไว้จับไว้จับไว้ไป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 
ไอ้เหี้ยร้อน
ไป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 
ไอ้เจ็ดแม่งไอ้เหี้ย
ไป ไปออกไป
ไอ้สัตว์
ไป
ไอ้
ไปไป
โอ้ย
ไป สลายไป มึง สลายไป สลายไป ไป ออกไปเลยมึง ไปไปเลย ตัดไป ไป ไป ไปเทวันจีวัน
ไอ้จ้าไอ้ ตา
ทาวุเทวะไป เผาไปมึงตายด้วยพระเพลิงนั่นแหละไปลงนรกมึงไปลงนรกแล้วนะปโตเมตังกลิชิมันจุโตสุเวตะเมตะนะสมานังจุโตสุติโต นะอมพญายมราชนะมารับไปซะมารับไปซะมารับไปซะมารับมันไปอีห่าเนี่ยออกไปเลยจมอยู่กับมึงทำกับพระเนี่ยอยู่กับพระเนี่ย ไอ้พวกไม่เว้นว่างนะไอ้พวกไม่รู้จักบุญบาปบุญคุณโทษเนี่ยพวกมึงเนี่ย ไป ตึงเงิน ออกไปมึง กูจะเผาจนเทียนหมดเล่มเนี่ยถ้ามึงไม่ออกนะมึงก็ตายอ่ะมึงตายแน่ ไอ้ผีปากจัดมึงปล่อยเลยนะ ปล่อยก่อน หลบข้างแล้วหลบข้างแล้ว
ว้าโอ้ย ไอ้
ไป ตัดออกไป ไป มึงออกไปจากร่างกายพระนี้มึงจะไปไม่ไปบอกกู มึงจะออกไม่ออก มึงยอมไม่ยอมออกปากมา มึงออกปากมา มึงออกปากมาไม่ใช่ด่ากูอย่างเดียว มึงออกปากมาเลย มึงด่าแต่กูนะฮะกูไม่เคยโดนผีด่าขนาดนี้นะ มึงโชคดีแล้วที่มึงเรื่องรากถูก เอาด่าไป ตายไป ออกไปละลายไปมึง ละลายไปเลย ละลายไปเผาออกไป ไป ไป
ไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้สัตว์
ไป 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 เอาเราสีเสนามหามาตยักษ์ของกูนะ ลงมา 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 เอามาเอาเอาเอาลงมา อ๋อลงมาเราสีนะ เราสี มา เราสีเสนามหามาต จัดไป ออกมา ไป ยอมยัง ไปยัง ไป ออกไป ออกไป เฮ้ย มามามา มา มา มามา มา ไปลงมาลงมาลงมา ลงมา ลงมา จัดไป เอา เออ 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 ไป ไปจะไปไป เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย ไป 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 ไปออกไป ไป
สัตว์ไอ้เหี้ย
เราสี มาเราสีนี่มาแจ็คมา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  มาเราสีเสนามาทางกูเนี่ยมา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  มา เฮ้ย ออกไปหมด ไป ไปหมด เราสีเสนามหาดยักษ์ของกู มาให้หมดมามา มาไล่ไป เก่งเหรอ ไป ออกไป ออกไป ไป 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 เฮ้ย ออกไป ไปหมด ออก ตัดออกไป ไป ไป ออกไป ไป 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 เอาไป ไปไป ปล่อยแล้วปล่อยแขนแล้ว ออกไป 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 ให้หมด ยอมยัง มึงยอมยังไอ้ผี มึงออกไป เออ ไป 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 เฮ้ย ไป ออกไป ออกไปผี ไป ไป ไปหมด ไปหามาทำพระไป ไป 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 ไปไป ออกไปซะมึงอย่ามาทำกับนักบวชกูไม่ชอบนะไอ้ผีปากดีไอ้หมอผีที่ทำแม่งก็บาปบุญคุณโทษมึงไม่มีเลยไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษฮะไอ้ห่าไอ้ชิบหาย ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ฮะ ไป ไป มึงดูเทียนดำหมดเลยไหมเนี่ย เฮ้ย ดูเทียนเนี่ย
เราคิดเลย
ดับเลยดับเลยดับได้นะ20 ปีเว้ย20 ปีที่มันทรมานเว้ย20 ปีที่เขาทรมานรู้ป่ะที่เขาทนทุกข์ทรมานมาตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วมันกลายมาเป็นพระเนี่ย แล้วที่บอกว่า ดูความทรมานของคุณไสยมนต์ดำที่มันตีแผ่ในตัวกูเนี่ยที่โดยมีกูเนี่ยนะที่คนเขาด่ากูว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นน่ะมึงอย่าเอาคลิปนี้ไปทำเป็นประเด็นนะกูบอกให้เขาเดือดร้อนจริงๆรู้ป่ะมึงอย่าหาแดกกับคนที่เขาเดือดร้อนรู้ป่ะ เข้าใจนะ กูทำกูไม่ได้สบายนะเฮียกูเหนื่อยนะ เพราะกูไม่ได้เอาปัจจัยพระเลยนะไม่เอาเงินพระเลยนะกูทำได้ฟรีๆด้วยใจกูนะ กูต้องการให้เขามาสวดมนต์ไหว้พระได้ นะ โอ้ กูหมดแรง กูหมดแรงไอ้เหี้ย กูหมดแรงไอ้สัตว์ วันนี้วันพระใหญ่15 ค่ำ กู เอาอะจะด่ากูก็ด่าเลยนะกูหมดแรงไอ้เหี้ยกูช่วยพระจริงๆเว้ยเอาน้ำให้กูกินหน่อยนี่กูไม่มีเสียงเลย มึงดูขนาดเราเสนามหามาตย์ยักษ์กูยังเรียกลงมาได้อย่างคิดดู เอาน้ำมาเลยน้ำมา เอาน้ำมา พวกผีเนี่ยไม่รู้หรอกบาปบุญคุณโทษหมอผีไม่รู้ว่าตัวบาปเป็นยังไงคนให้ด้วยคนให้ด้วย เอามึงเอาใส่หลอดคนให้กูเลยเดี๋ยวกูกิน กูขอแดกหน่อยโอ้โห หมดสภาพ นะ คือถ้าเกิดกูตอแหลนะขอให้กูตายเลยรู้ป่ะ ขำ ฮะ ได้อะ ขำอะไรมึงอุ้ย ได้ละขำอะไรท่านโทษที หายนะหายแล้ว อย่าขำหลวงพี่ผมตกใจ หลวงพี่ขำแต่ผมตกใจเดี๋ยวพูดผิดพูดถูก หลวงพี่มาแบบนี้ ไม่รู้ว่าข้าพเจ้าจะดังยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมช่วยหลวงพี่จริงๆนะ อันนี้ถือว่าเป็นคลิปวิทยาทานแล้วกันมึงดูกูยังหมดแรงอ่ะ มึงดูลูกศิษย์กูแต่ละคนเห็นป่ะ อันนี้คือสำนักวิมานอสูรนะ
น้ำตาไหล
ไม่ใช่พระ หมดแรง น้ำตาหลวงพี่บอกน้ำตาไหลขอโทษเมื่อกี้ไม่รู้ว่าผีรู้ ไม่รู้ลืมตัว
รู้ตัวตลอดว่ามันด่า
รู้ ตัวนะกูตบปากก่อนนะฮะ
อาจารย์ แต่หลวงพี่ไม่ได้ด่า
ไม่เป็นไรหลวงพี่ผมไม่ถือ ผมไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเข้าใจเลือกล่างนะ เจ็บอยู่ไม่เป็นไรหรอกนะ
ร้อน
ร้อนดิต้องเผานะต้องเข้าใจนะหลวงพี่นะหลวงพี่โดนหนักหลวงพี่ก็รู้ตัวใช่ไหมล่ะ
ใช่
หนักก็หนักอะ
เพราะหลวงพี่ยอมตายแล้วอะมาครั้งนี้ต้องให้ออก
ยอมตายเลยหลวงพี่
ตายก็ตายอะ
มัน
ไม่เอาแล้วอะ
ยอมตายเลยมันเนี่ยพี่หลวงพี่หน่อยยอมเพราะว่าแบบมันทรมานจริงหลวงพี่
ใช่ ใช่ คือมาครั้งนี้คือวัดดวงไปเลยอะออกคือจะเป็นยังไงก็ตายก็ต้องสู้อะ เจ็บยังไงก็ต้องสู้เพราะว่าฟังเคสอาจารย์อีกคลิปหนึ่งที่นักร้องบาร์เดอร์ที่เขาทนไม่ไหวอ่ะหลวงพี่ก็คิดโอ้โหมึงขนาดนี้เลยวะอาจารย์บอกไล่กลับไปอีกรอบนึง หลวงพี่บอกโอ้โหถ้ากูจะมานี่กูต้องยอมตายนะ ถึงตัดสินใจโทรหาอาจารย์กูยอมตาย
โอ้หลวงพี่ยอม
พอ ดูเคส นักร้องบาร์เดอร์มันเจ็บจะตายหาตัวอย่างควาย มันยังร้องขนาดนั้น
โอ้หลวงพี่ก็หลวงพี่ไม่โดนตีนะแต่หลวงพี่โดนเผาเลย
ตัดสินใจอยู่ประมาณ2 อาทิตย์อะ
ดำหมดเลยไหม
กว่าจะโทรหาอาจารย์อะ แบบโอ้โหกูต้องเจ็บแน่เลยกูต้องดิ้นแบบบาร์เดอร์แน่เลย
เหมือนกันเลยคล้ายๆกันแต่โดนเผา
แต่ว่าตัดสินใจแล้วคือมางวดเนี่ยถ้าไม่ตาย ก็เลี้ยงไม่โตแล้ว
โอ้โห
คือตัดสินใจแล้วยกหูโทรหาอาจารย์เลย ตายเป็นตาย
ตายเป็นตายเลย
ตายเป็นตาย
ไม่ตายแล้วแหละตอนนี้ผม นะหลวงพี่อยู่วัดไหนเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยม <laughs> ถ้าไม่ออกเดี๋ยวผมจะไปกระทืบผีอยู่ที่กุฏิเลย โอ้ย
โอ้
โดนแล้วกันเห็นไหมดูเทียนนี่สีดำหมดเลยอะ
มันดำเองเหรอ
ดำเองก็ดีนะมันคือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคล้ายๆกับที่ว่าหมื่นล้านอะแบบเงี้ยเทียนดำอย่างนี้เลย โอ้ยเอา
เพิ่งมาบวชครั้งเนี้ยเพิ่งจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ในแต่ก่อนไม่รู้อย่างเป็นฆราวาสธรรมดาเราทำธุรกิจอะไรจะหยิบจะจับจะได้เงินจะได้เงินละได้มาเดี๋ยวพักหนึ่งเดี๋ยวก็หายไป
แสดงว่าคู่แข่งธุรกิจเรื่องนี้ทำ
ได้ไปแล้วก็หายไปเวลาคิดอะไรมันเหมือนเราคิดถูกนะแต่ไอ้ข้างในอ่ะมันสั่งสมองให้ทำผิด
พลาดไปหมดเลย
ใช่มันพลาดไปหมดทั้งที่มันถูกนะเราคิดว่าถูกนะมันทำผิดหมดเลย ตอนแรกไม่รู้เพิ่งมาบวชครั้งเนี่ยเพิ่งรู้ตอนพรรษา2รู้ได้ด้วยตัวเองแต่เอาออกไม่ได้ เพราะว่าหลวงพี่ไม่ได้เรียนเวทมนต์คาถาไง
บรรเทา ใช่
ก็ทำแต่บุญก็ทำแต่ทานนั่งสมาธิ
โอ้แบบนี้ใครจะออกได้ยากกันตาย
โอ้ถ้าไม่เจออาจารย์สงสัยคงอยู่จนตายอ่ะ
โอ้ผม <laughs> อย่ามาบ่อยนะแบบนี้กูขอเลย มึงอย่ามาบ่อยคิวกูเยอะนี่เพิ่งจะคิว30ตอนนี้คิวเท่าไหร่แล้ววะ
30 ไม่ขยับเลยกัน
กูเจอเคสนี้เข้าไปเป็นชั่วโมงเลย วันพระด้วยนะวันนี้วันพระสิ้นเดือนเอาหลวงพี่พอดีได้เกือบได้ฉันเพลนี่มึงจะ 9:49 เหรอเนี่ย เอาขอเข้ามาแล้วกันขอเข้ามาลาโทษแล้วกันนะ
อ้าวโมทนาบุญ
รอบนึงนะขอเข้ามาลาโทษแล้วกันนะหลวงพี่นะ
จะลูกศิษย์ทุกคนนะก็ขอให้ทุกคนนะได้บุญได้กุศลนะที่ช่วยรักษาพระ ให้ทำนุทำบำรุงพระพุทธศาสนาและเผยแผ่ธรรมะของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญทำธุรกิจอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
ครับเดี๋ยวฉันข้าวเพลนะหลวงพี่นะน่าจะมีแรงขาแล้วตอนนี้แต่ผมไม่มีแรงขาผมแล้วขากูหมดแรงแล้ว ช่วยไปของ เอาตะไคร้ผูกขากูหน่อย ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห พอได้อยู่ได้อยู่
ลองให้ลุกเอง ขาน่าจะมีแรงขึ้น
มีแรงแล้วโอ้โหเดินได้เลยเป็นไงล่ะสุดยอดเป็นไงเป็นไงกูเก่งไหมเนี่ยหลวงพี่เดินได้แล้วเดินได้เดินได้
เริ่มมีแรงแล้ว
มีแรงแล้วเดินได้เดินได้เดินได้นะเป็นไงล่ะ
เมื่อกี้ยืนไม่มีแรง
เมื่อกี้ไม่ได้เลยตอนนี้หลวงพี่เดินได้แล้ว กูมึงดูรอยตีนที่กูเหยียบรอยผีเนี่ยที่กูเดินเนี่ย เป็นไงกูเจ๋งไหมเก่งไหมตบมือตบมือ ไอ้ฮะ ยิ่งกว่าแบบโชว์อะไรอีกกูวันแมนโชว์จริงกูทำได้กูทำได้เว้ย
แสดงว่าเมื่อกี้มันลงขาเหรอ
มันหนีลงขาผมไปนั่งคุยก่อนแหละผมไปนั่งเข้าห้องน้ำไปพักก่อนนะทำใจก่อน ไปนั่งคิดว่ากูจะไล่ยังไงวะอีกฮะ
มันชอบหนีลงต่ำไอ้พวกเนี้ย
มันหนีลงต่ำมันลงหมดแหละพวกเนี้ย
มันไปซ่อนอ่ะ
ซ่อนเห็นไหมมีแรงแล้วเดี๋ยวฉันข้าวของพี่นะโอเคนะ คิวต่อไปไหมมึงอย่าแบบนี้
เบาขึ้นเยอะเลย
เห็นนะเดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนนะแป๊บนึงนะเราตัดก่อนก็ได้นะตัดก่อนนะตัดก่อนก่อน